สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Sammy Channel นะคะ เปิดคลิปมาก็ถือ iPhone แบบนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงนะคะ ข้อดีของ iPhone สิบสี่ Pro Max ที่เราใช้อยู่นะคะ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงแต่ข้อดีเลยนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปฟังกันค่ะ จะบอกว่าข้อดีอันดับแรกนะคะของ iPhone สิบสี่ Pro Max ก็คือเป็นดีไซน์แบบใหม่ในรอบหลายปีนะคะ ปกติถ้าคนใช้ iPhone มองข้างหลังก็จะทั่วๆไปคล้ายๆกันไปหมดใช่ไหม แต่พอเป็นรุ่นนี้นะคะ ข้างหน้าจะเป็นแบบนี้เลย ถ้าใครที่แบบว่ามองเรามาเวลาเรานั่งเล่นน่ะ สามารถรู้จากข้างหน้าเลยว่า เฮ้ย คนนี้เขาใช้ iPhone รุ่นใหม่ล่าสุด อะไรประมาณนี้นะคะ ดีไซน์ก็เป็นแบบใหม่นะคะ คือสวยมาก เจ้าตัว Dynamic Island ตัวนี้คือ คือทำได้ดีมากๆค่ะ เนี่ยค่ะ คือเขาออกแบบมาได้แบบว่า มันสวยค่ะ มันลงตัวค่ะ แล้วยิ่งเวลาแบบว่าสแกนหน้า หรือว่ามีคนโทรเข้าโทรออกดูหนังฟังเพลงอย่างเงี้ย มันก็จะมาแจ้งเตือนในนี้ แถมมันยังใช้แบบว่าสลับแอปนะคะ สามารถจิ้มผ่านตรงนี้ได้ด้วยนะคะ มันทำ มันช่วยให้เราทำงานแบบว่าลื่นไหลมากขึ้นนะคะ จากที่ iPhone จะแบบว่าใช้สองหน้าจอก็ไม่ได้ สลับแอปอะไรอย่างงี้ก็ยุ่งยาก แต่อันนี้มันเป็นฟีลแบบว่ามีความยืดหยุ่นในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะคะ อีกเรื่องนะคะ ข้อดีของ iPhone สิบสี่ Pro Max ก็คือได้สีใหม่มานะคะ เปิดตัวมาพร้อมกันเลยถึง สอง สีนั่นก็คือสี Deep Purple กับสี Space Black นะคะ ซึ่งเป็นสีดำใหม่ ถามว่ามันใหม่อะไรขนาดนั้นไหม ก็ไม่ แต่ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะคะ เพราะรุ่นอื่นจะเปิดตัวมาแค่ปีละสีประมาณนั้นนะคะ ค่อยมาเปิดตัวทีหลังอะไรอย่างเงี้ย แถมนะคะ สิบสี่ Pro Max นะคะ ยังได้หน้าจอที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ในบรรดาโทรศัพท์มือถือจากค่าย Apple และก็เป็นหน้าจอที่สวยและดีที่สุดด้วยนะคะ มีความสว่างมากที่สุด มีหน้าจอ refresh rate ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะคะ เวลาเราถ่ายฟีด เวลาเราเลื่อนอย่างเงี้ย คือแบบมัน smooth สายตาไปหมดนะคะ อีกเรื่องนะคะ ข้อดีของ iPhone สิบสี่ Pro Max ก็คือได้กล้องนะคะที่มีความละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะคะ หลังจากที่ สิบสอง ล้านมาหลายปีแล้วนะคะ รุ่นนี้ก็ได้กล้องในความละเอียดที่ สี่สิบแปด ล้านสักทีนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ขึ้นมากๆ เวลาแบบว่าสแกน คิว อาร์ Code อะไรเงี้ย แค่ผ่านนะคือน้องสแกนติดเลยนะคะ ผ่านๆนี่คือแบบว่ามันใช้งานดีมากค่ะ กล้องของเขานะคะ ไม่จำเป็นต้องไปเข้าใกล้เลยนะคะ ในระยะไกลก็คือสามารถที่จะสแกนได้เลย ได้กล้องที่ชัดแล้วนะคะ ก็ได้โหมดถ่ายรูปถ่ายวิดีโอที่แบบว่าครอบคลุมนะคะ มีฟังก์ชันการใช้งานครบๆมาให้นะคะ รวมถึงมีเลนส์มาให้ใช้ถึง สาม เลนเลยนะคะ สาม ระยะสามารถที่จะถ่ายแบบว่ามุมกว้าง Ultra Wide นะคะ ถ่ายมุมมองปกติ แล้วก็ถ่ายเลนส์ซูมได้ถึง สาม เท่านะคะ แล้วก็ชัดมาก อีกอย่างนะคะ มีซูมมาให้เลือกถึง สอง ระยะเลยค่ะ นั่นก็คือซูม สอง เท่า แล้วก็ซูม สาม เท่า เราสามารถที่จะปรับใช้ได้เยอะมาก บางคนที่ ที่ถ่ายภาพบุคคลก็ไม่อยากจะเข้าใกล้มาก ไม่อยากจะถอยไกลมากอะไรเงี้ย อยากได้พอดีพอดีก็มีสองเท่ามาให้นะคะ อันนี้ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ อีกอย่างนะคะก็คือเป็นชิปนะคะที่เป็นชิปใหม่ล่าสุดของ iPhone เลยนะคะ ก็เป็นชิปที่เร็วและแรงที่สุดในโลกตอนนี้แน่นอนว่า แล้วเรายังสามารถที่จะได้ใช้ไปยาวๆนะคะ อัปเดตยาวๆนะคะ ไม่ต้องห่วงแน่นอนโทรศัพท์ iPhone นี่คืออยู่กับเราได้ยาวแน่นอนนะคะ เพราะว่าเขามีการอัปเดตมาให้หลายปีมาก แล้วถือแบบว่าอีก สี่ห้า ปีข้างหน้าถือแล้วมันก็ยังดูแบบว่าไม่ตกยุคไม่ตกรุ่นแน่นอนนะคะ ความเป็น iPhone ของเขานะ อีกเรื่องนะคะก็คือตัวนี้นะคะ แบตอึดมากนะคะ ได้แบตเตอรี่ที่อึดมาก รวมถึงมีหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะคะ ทำให้ฟังก์ชันบางอย่างที่เราใช้งานบนหน้าจอเนี่ย มันจะช่วย save แบตเตอรี่ของเรานะคะ และอีกข้อดี ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือหน้าจอนะคะ มีฟังก์ชัน Always on Display มาให้ก็คือมันจะสว่างตลอดเวลานะคะ มันก็จะแสดงหน้าจอของเราทั้งหมดในแบบว่าหรี่แสงลงนั่นแหละ แต่คือรุ่นอื่นไม่เคยมีนะ ถึงมันจะมีคนบอกว่ากินแบต แต่คืออันนี้เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่แบบว่า เฮ้ย iPhone มันมีแล้วอ่ะ มีในปีแรกด้วยอะค่ะ หน้าจอแบบ Always on Display นั่นเอง อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่คนใช้ iPhone ต้องมองว่าเป็นข้อดีแน่นอนนั่นก็คือเคสฟิล์มของน้องหาซื้อง่ายมาก ไม่ว่าคุณจะเดินตลาดนัดนะคะ หรือว่าคุณจะไปช็อปตามห้างใหญ่ๆ น้องก็มีเคสฟิล์มให้เลือกหลากหลายมากนะคะ มีเคสที่แบบว่าคนอยากผลิตออกมาขายอะค่ะ ก็ทำให้เรามีตัวเลือกในการใส่เคสได้หลากหลายมากขึ้น แล้วก็ไม่เบื่อเลยนะคะ น้องม่วงของเราเนี่ยถือเพียวๆก็คือสวยอยู่นะ แต่แบบว่าถ้าไม่ใส่เคสเลยก็คือเดี๋ยวน้องเป็นรอยง่ายนะคะ เพราะว่าวัสดุตรงนี้คือให้ความพรีเมียมมาก เป็นวัสดุที่พรีเมียมที่สุดในบรรดาสมาร์ทโฟนที่เราเคยใช้มานั่นเอง ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ iPhone นะคะ ระบบ iOS นะคะ มีแอปให้ใช้มากมาย แล้วก็แอปทุกแอปเนี่ยใช้งานง่ายรองรับเข้ากับระบบ iOS ได้อย่างดี อย่างเช่น Story ไอ ซี นะคะ หรือว่าแอปกล้องต่างๆนะคะ เมื่อมันอยู่ใน iPhone แล้วอ่ะ มันถ่ายออกมาสวยมาก สามารถที่จะใช้กล้องของน้องอ่ะ ถ่ายผ่านแอปได้แบบว่าละเอียดแล้วก็ smooth สวยสุดๆไปเลย ข้อดีทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามานะคะ ก็ล้วนแต่เป็นข้อดีของน้องนะคะ แค่ดีไซน์ใหม่แบบนี้ก็กินขาดแล้วได้หน้าจอที่แบบมีน้อง Dynamic Island แบบนี้ก็คือมินิมอลแล้วนะคะ ยิ่งเราแต่งหน้าจอแบบสไตล์ฟุ้งฟิ้งแบบนี้นะคะ ก็ทำให้น้องอ่ะดูมินิมอลน่ารักไปอีกนะคะ จะบอกว่าดีไซน์ของเราแบบนี้เนี่ยจะอยู่กับเราไปอีกหลายปีนะคะ ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันยังจะเป็นดีไซน์แบบนี้ไปอีกปีสองปีนะคะทำให้เราถือในปีหน้าเนี่ย ก็จะยังไม่เชยนะคะ ก็จะยังดูพรีเมียมดูหรูดูเป็น iPhone ในเจเนอเรชันที่ใหม่อยู่ไม่ได้ดูล้าจนเกินไปนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อดีทั้งหมดทั้งมวลที่คุ้มค่าแก่การจ่ายค่าตัวน้องในราคาเกือบ ห้าหมื่น นะคะ เพราะเราใช้เป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกนะคะ ส่วนใครที่คิดว่า iPhone สิบสี่ Pro Max มีข้อดีอะไรยังไงอีกนะคะ ก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกันได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็ขออภัยทุกคนด้วยนะคะ เพราะเรามาพูดถึงแต่ข้อดีของน้องจริงๆ เพราะน้องมีข้อดีมากกว่าข้อเสียแน่นอนค่ะ คำว่า iPhone นะคะ ถือรุ่นใหม่ล่าสุดก็คือไม่อายใครแน่นอน ถือแล้วดูจบอะ จบนะ บ๊ายบาย